มาครับ มาดูกันครับ วันนี้จะมาแข่งกันสามลำครับ กระเบน กระเบนลำกลางครับ แล้วดำแดงแล้วก็ เหลืองดำ ดูกันครับ ลำเหลืองมา จัดลำเหลือง ขึ้นบกขึ้นดูหน่อยดิ เฮ้ย เอาขึ้นบกนะ ขึ้นฝั่งนะ ไม่ใช่คว่ำนะ วัยรุ่นวัยรุ่นทางน้ำ ออกซ้ายไปหน่อย เอายัง โอ้เอ้ย เฮ้ย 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 เอาวะ เอาวะ ไอ้เหี้ยขึ้นบกว่ะโอ้ย ขึ้นบกจริงด้วยเฮ้ย เอาเลยลำเหลืองขึ้นบกแล้ว เอาดิจัดกระเบนนี่ กระเบนกระเบนจัดกระเบนตามมาดิกระเบนนะ เอาละลำเหลืองขึ้นบกไปแล้ว ดูกระเบนดิ เด้ เอาแล้ว เอา เฮ้ย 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 มาปะมาวะ มาวะเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นบกเหมือนกันวะโอ้ย ขึ้นบกโอ้น้าลำเหลืองเนี่ยเฮ้ย นู่นนู่น นู่นกระเบน ลำเหลืองเนี่ยวะ นี่ ลำเหลืองลำเหลืองนี่ลำเหลืองอยู่แค่นี้ โอ้โหกระเบนนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูอีกลำครับดำแดง ดำแดงครับ จะขึ้นบกเปล่าดูครับ จะขึ้นบกสามลำเปล่าดูดิ เอา เฮ้ย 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 ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ ขึ้นบก ขึ้นบกสามลำเลย <laughs> เฮ้ยแต่กระเบนไปไกลเว้ยกระเบนแชมป์เว้ย กระเบน แดง แต่ว่าเหลือง เหลืองโน่นครับ โอ้ ครับผม ขึ้นบกสามลำครับ เดี๋ยวแถมให้อีกลำครับสี่ลำเลยลำส้มครับ ส้มจี๊ด สึกโดยพอต้าครับ ไปรุ่นทางน้ำ เอาขึ้นสี่ลำไปเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินบกสี่ลำเลย เฮ้ย นู่นสามลำนู่น ขึ้นบกหมดเลยนู่นขึ้นบก เฮียขึ้นบกหมดเลยนู่น วัยรุ่นวัยรุ่นทางน้ำมันพี่ค่ะ รู้เรื่องไอ้ออกแถมโอ้ จบเลยมึงโถ่เอ้ยปิดไม่สวยเลย <laughs> เออ